สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะแอดมินจะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แอดมินก็ให้เข้าอยู่นะคะคู่เดียวนะคะ ชุดกัน สี่เก้า นะคะ สี่เก้า สี่หก มาตัวแปลงร่างนะคะแล้วก็ กันเบิ้ลนะคะเข้านะคะตัวเลขน้อยนะคะโอกาสเข้านะคะยาก สำหรับตารางนะคะตารางก็เข้านะคะตารางเนาะ ตารางเข้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะก็ได้เฮกันนะคะ ตัวเจาะก็เข้าอยู่สองคู่นะคะถือว่าไม่หลุดเนาะตัวเลขน้อยนะคะ โอกาสเข้ายากโอกาสหลุดไม่ต้องพูดถึงนะคะมีเยอะนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี เก้า หนึ่ง หก สาม สี่ แปดนะคะ แอดมินให้เด่นแปดนะคะเด่นแปด และ เด่นศูนย์นะคะ เด่นแปดนะคะก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหกนะคะ ส่วนเด่นศูนย์นะคะก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น หนึ่งเจ็ด สามสอง สองเก้านะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลแอดมินก็เอาหน้าจอมาใกล้เกินไปนะคะจะไปเขียนข้างล่างเดี๋ยวก็จะมองไม่เห็นนะคะ เนาะกันเบิ้ลก็จะมี หนึ่งหนึ่ง เก้าเก้านะคะแล้วก็ มองไม่เห็น แล้วก็แปดแปดนะคะเบิ้ลเนาะกันเบิ้ลนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมแปลงร่าง ตามไปนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ แปดหกหกแปดนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่อีกคู่หนึ่งนะคะจะเป็นหนึ่งเจ็ดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า